เพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาผ่ามะละกอดูนะคะ ว่าจะมีเมล็ดให้เราปลูกไหม ดูก่อนนะคะ สุกละ ทายดู ทายดู ว้าว ว้าว เพื่อนๆ ดู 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 ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียว <laughs> ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวนะคะเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะ ดู ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าต่อ แต่ว่ามันไม่ค่อยหนานะคะ เนี่ยพอกินเลย คอยดูว่ามันจะหวานไหม ใครที่ชอบผลไม้นะคะ กลวงมากเลย เนื้อไม่ค่อยหนานะคะ อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ ของเราที่ดกมากๆ ต้นสูงไม่ถึงประมาณเมตรครึ่งประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวจะให้ชิม ให้ชิมนะคะว่าหวานประมาณไหน คราวก่อนเราไว้จนสุกงอมนะคะ เละเลย เละเลย อันนี้จับกินได้ ถือได้นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งก่อน กัดกินเลย ยาวๆอย่างนี้แหละ หวานนะคะ แต่หวานไม่มาก เราชอบกินเพราะว่ามะละกอมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินเอ บำรุงสายตา แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ มีใยอาหารสูงนะคะ แล้วผิวพรรณก็ดีด้วยนะ ใครอยากมากินด้วยกันก็จัดเลยนะคะ มะละกอมีประโยชน์นะคะ มีวิตามินเอสูงนะคะ แล้วก็เป็นผักสีส้มนะ เราควรที่จะกินผักหลายๆอย่างนะคะ มีทั้งสีส้ม สีขาว สีเขียว สีเหลืองนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เราปลูกสิ่งที่เราชอบกิน แล้วเรากินสิ่งที่เราปลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อด้วยนะคะ ครูมนจะปลูกนะคะ ปลูกไม่กี่ตุต้นนะ ปลูกสิ่งที่เรากินได้นะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย อาศัยหลายๆต้นเอานะคะ เพื่อนๆ มาปลูกด้วยกันนะคะ มาปลูกสิ่งที่เราชอบกินนะ แล้วก็กินสิ่งที่เราปลูกได้ <laughs> ภูมิใจ <laughs> โอเคนะคะ